หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินกันว่ายุคนี้เป็นยุคที่การทำการตลาดแค่ช่องทางออฟไลน์อย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว เพราะลูกค้าต่างย้ายช่องทางรับข่าวสารจากสื่อรูปแบบเก่า Traditional Media ไปสู่รูปแบบใหม่ New Media กันแบบทั้งสิ้น ดังนั้นการใช้ช่องทางออนไลน์ควบคู่ไปด้วยจึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของการทำการตลาดในยุคปัจจุบัน Digital Marketing หรือการทำการตลาดดิจิทัล จึงกลายเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญแห่งยุค ที่นักการตลาดต้องมี ทว่าก็มีหลายคนสับสนกับ Social Media Marketing หรือการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียว่าเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่า วันนี้ ที เทค Junction จะมาช่วยคลายข้อสงสัยต่างๆ ให้ทุกๆคน และนำไปใช้กันได้แบบไม่สับสนอีกต่อไป Digital Marketing คือกลยุทธ์การใช้สื่อดิจิทัลทั้งออนไลน์และออฟไลน์ในการทำการตลาด เพื่อโปรโมทสินค้าหรือสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ซึ่งสื่อที่ใช้ครอบคลุมไปตั้งแต่ป้ายดิจิทัลบิลบอร์ด เอส เอ็ม เอส ทีวีดิจิทัล อีเมล App Store เอส อี โอ เอส อี เอ็ม ไปจนถึงหน้าเว็บไซต์ โดยมีจุดประสงค์คือ การเข้าถึงลูกค้าให้ได้จำนวนมาก และตรงกลุ่มเป้าหมาย ให้ลูกค้าได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ โดยที่จะเน้นนำเสนอสิ่งที่ผู้บริโภคชื่นชอบ และเกาะกับกระแสที่เป็นที่นิยมในขณะนั้น ด้วยรูปแบบที่น่าสนใจ Digital Marketing ประกอบไปด้วย สาม รูปแบบหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง Online Marketing การทำการตลาดออนไลน์ การทำการตลาดหรือธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ เช่น โฆษณา Facebook โฆษณา Google โฆษณา YouTube โฆษณา Instagram โดยอาจมีการจ้างยิงแอดโฆษณากับทางเอเจนซี่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อทำให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น โดยใช้วิธีต่างๆ ในการโฆษณาเว็บไซต์ หรือโฆษณาขายสินค้า ที่จะนำสินค้าของเราไปเปิดเผยและเผยแพร่ตามสื่อออนไลน์ เพื่อให้ผู้อื่นได้รับรู้และเกิดความสนใจ จนกระทั่งเข้ามาใช้บริการหรือซื้อสินค้าของเรา โดยการตลาดออนไลน์สามารถทำได้หลายช่องทาง สอง Mobile Marketing การทำการตลาดผ่านมือถือ Mobile Marketing หรือการตลาดผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ หมายถึง เทคนิคการตลาดออนไลน์หลายช่องทางที่มุ่งเน้นการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์พกพาอื่น ๆ โดยเกี่ยวข้องกับการโปรโมตผลิตภัณฑ์และบริการผ่านทางช่องทางมือถือหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ เช่น เว็บไซต์ อีเมล เอส เอ็ม เอส โซเชียลมีเดีย และแอปบนมือถือ สาม Social Media Marketing การทำการตลาดโซเชียลมีเดีย Social Media Marketing หรือการตลาดบนโซเชียลมีเดีย เอส เอ็ม เอ็ม คือกระบวนการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมตผลิตภัณฑ์ บริการ หรือแบรนด์ และมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการตลาด และสร้างแบรนด์แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ทวิตเตอร์ ไลน์ Official ติ๊กต็อก และ ยูทูบ จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่า Social Media Marketing เป็นส่วนประกอบหนึ่งของ Digital Marketing ซึ่งมีบทบาทสำคัญมาก เนื่องจากเป็นช่องทางที่มีความเป็นธรรมชาติสูง รวมทั้งเป็นช่องทางที่คนวิ่งเข้าหา อย่างการที่พวกเราตื่นมาก็เป็นอันดับแรกคือเปิดเช็ค ไลน์ เฟซบุ๊ก Twitter กันเป็นอันดับแรก ดังนั้นแบรนด์และนักการตลาดจึงนิยมใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียเหล่านี้ เพื่อสื่อสารและสร้างปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มเป้าหมาย โดยรูปแบบกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียมี สาม รูปแบบได้แก่ หนึ่ง บล็อก คือการโพสต์ข้อความ รูป วิดีโอ เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ สอง โซเชียลเน็ตเวิร์ก คือการสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เช่นการคอมเมนต์ การกดไลค์ กดแชร์ หรือการไลฟ์เพื่อพูดคุย สาม ฟอรัม คือชุมชนออนไลน์ที่เปิดพื้นที่ให้กลุ่มคนที่มีความสนใจเดียวกันเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เช่น Facebook Group ไลน์ Group ไลน์ Open Chat การทำ Social Media Marketing แบบที่ง่ายที่สุด คือการจ่ายเงินซื้อ Sponsor Ad หรือการซื้อพื้นที่โฆษณากับแพลตฟอร์มโดยตรง วิธีนี้สามารถทำได้ง่ายและเข้าถึงคนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว อีกวิธีหนึ่งคือการทำ Content Marketing คือการใช้คอนเทนต์เป็นตัวนำ วิธีนี้หลายคนเข้าใจผิดว่าลงทุนน้อยกว่า Sponsor Ad ในความเป็นจริงก็อาจไม่ใช่เสียทีเดียว การจะสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพและโดนใจคนจนมีการบอกต่อ ก็ต้องลงทุนทั้งด้านความรู้ และบางครั้งก็ต้องใช้เงินด้วย สุดท้ายแล้ว การจะทำโซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้งให้ประสบความสำเร็จยั่งยืน คือต้องพยายามสร้างชุมชน คอมมูนิตี้ ให้สมาชิกเข้ามาแชร์คอนเทนต์ต่างๆ กันได้ด้วยตัวเอง เช่น Facebook Group ที่ active มีคนพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่ตลอด มีการสร้างคอนเทนต์มาแชร์กันอย่างต่อเนื่อง โดยที่แบรนด์ไม่จำเป็นต้องเป็นคนผลิตคอนเทนต์เพียงอย่างเดียว สุดท้ายนี้ขอฝากไว้กับ เปิดรับนักศึกษาใหม่ปริญญาโท เทอมที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกแปด ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด หลักสูตรนิเทศศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมดิจิทัลการสื่อสารการตลาดและแบรนด์ แผนกวิทยานิพนธ์ และแผนขสารานิพนธ์ มุ่งเน้นมีเดีย อีเวนต์แมเนจเมนต์ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด เรียนแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ สมัครวันนี้รับทุนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขเป็นไปตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด